ตอนนี้นะคะเรามาตามหา RC กันนะคะ RC 1เรายังหาไม่เจอ แต่ตอนนี้เรามาถึงจุด RC 2สีแดงที่สะพานลอยนะคะ ตอนนี้เราอยู่สะพานลอย ยังหา RC 2ไม่เจอค่ะ แต่เขาบอกว่าจะอยู่ฝั่งซ้ายไม่ต้องข้ามถนนไป เราก็ยังหาไม่เจอ เจอไหมคะ
ไม่เจอเลย
แต่เขาบอกว่าห้ามข้ามถนนไป อยู่ทางซ้ายมือ
สีแดง
สีแดง แล้วเราจะรู้ไหม คืออะไร
ไม่มีว่ะ
ใต้โต๊ะมีไหม